Legends never die. And the world's calling.
สวัสดีครับอยู่ผมนะคุงนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องการ์ดจอกัน นี่แล้วเราก็เกาะไอ้ยแกะแกะนะฮะเกาะอะไร นี่สั่งมาจาก Advice นะครับผม นี่เปิดมาแล้วข้างในจะมีอะไรเราไปดูกันเราเห็นสีฟ้ามาแล้ว RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti นั่นเองนะครับผมอ่ารุ่นกาแล็กกาแล็กเออกาแล็กกาแล็กซี่มั้งไม่รู้อะกาแล็กกล่องสีฟ้านะครับ สลับเขียวอ่าประมาณนี้แล้วก็เขียนข้างหน้าว่า What your game นะฮะอ่าประมาณนี้เป็นไง ใครก็น่าจะคุ้นๆกล่องนี้กันดีนะครับผมนี่เราจะเริ่มแกะกล่องข้างในกันเลย ต้องแกะอีกหลายชั้นนะครับ เพราะมันห่อมาเยอะนะฮะนี่ซึ่งแกะยากมากต้องใช้มีดช่วยนี่กล่องดำโอ้โห ถ้าไม่บอกนี่ผมนึกว่ากล่องดำของโล่ YouTube เลยนะครับเนี่ย นี่เปิดออกมาแล้วนะครับผมเอานี้วางก่อนแล้วก็มีกระดาษ นี่ข้างในโอ้โหแม่งพอแพ็คมาอย่างกับโล่ YouTube จริงๆ นี่ยี่ห้อกาแล็กนะครับเห็นไหมครับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะฮะนี่ตรงนี้มีบอกอยู่โอ้โหข้างหลังสวยมากนะครับ ลายสีขาวผมชอบลายสีขาวมาก ซึ่งมันเออนะคล้ายๆนาฬิกาเบนเทนเหมือนกันนะเนี่ยออมออมิทริกออมิทริกอ่ะเออ นี่แล้วก็มีพัดลมสองตัวนะครับ นี่ GeForce GeForce RTX นะครับ หนักมากนะครับ น้ำหนักคือมันหนักจริงๆนะฮะ ต้องใช้สองมือในการประกอบ มือเดียวกลัวมันจะหลุดไปโดนแผงวงจรนะฮะ นี่นะครับ อืม นี่เรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับผมข้างในนี้เราถอดการ์ดจออันเก่าออกมาแล้วนะครับ เรากำลังจะเอาอันใหม่ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราหามุมแป๊บนี่เจอละ นี่นะครับ ถึงเวลาเอาลงเครื่องนี่ เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ต้องค่อยๆใส่นะครับ เพราะมันหนักมากนะครับ ต้องใช้สองมือนี่เดี๋ยวผมใช้อีกมือหนึ่งประคองด้วย ต้องใช้ไฟฉายหน่อยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะฮะ ผมมองไม่เห็นนะฮะ เลยต้องใช้ไฟฉายช่วย โอเค โอ้โห มืดจริงๆ ถ้าประกอบตอนเช้าอาจจะสะดวกกว่านี้นะฮะ มันอาจจะเห็นชัดกว่านี้ โอเค ตอนนี้ก็ลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องขันน็อตนะครับผม อ่า เป็นนี้ประมาณนี้ นี่นะครับ ต่อไปก็เหลือแค่ใส่ไฟแปดพินลงตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่องแปดรูเนี่ย แล้วก็เรียบร้อย นี่การ์ดจอติดแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้คือสภาพอันเก่านะครับผม โอ้โห GeForce หนึ่งหกห้าศูนย์ในตำนานของเรา